สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้นะครับรายการของเรานั้นเคยนำเสนอวิธีการแปรรูปอาหารเจ้าแหนมหมูเห็ดนั่นเองครับแต่มาวันนี้นะฮะเรามีอีกหนึ่งเมนูที่เหมาะมากๆครับสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบทานมังสวิรัตินะครับแต่ผมยังไม่บอกครับว่าจะเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรแต่ที่แน่ๆวันนี้เห็ดเขาเป็นพระเอกครับถ้าพร้อมแล้วตามมาครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เรามาอยู่กับท่านอาจารย์วิรัตสุมนนะครับที่สถานวิจัยทับกวางครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำเรื่องราวเกี่ยวกับแหนมหมูเห็ดไป
ครับ
อร่อยถูกใจหลายคนบอกว่าหัวอาจารย์ครับเวลาเดินตามท้องตลาดนะเราจะไปเห็นเห็ดที่เขาขายบางครั้งขายไม่หมดขายไม่หมดเสร็จปั๊บทำยังไงล่ะงานนี้มันก็ต้องเหลือไว้ให้เน่าเสียแบบนี้เราพอจะมีวิธีอย่างไรบ้างอาจารย์ครับเอามาแปรรูปเอาเฉพาะเห็ดล้วนๆนะฮะอาจารย์
ครับ ครับวันนี้ทางสถานีวิจัยทับกวางก็เลยได้พัฒนาสูตรแหนมเห็ดขึ้นมานะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัติเลยนะครับแล้วก็
ฮะ
แหนมเห็ดเนี่ยทำอย่างไรใช้เห็ดได้กี่อย่างนะครับ
นั่นน่ะสิฮะอาจารย์ครับเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้เห็ดเป็นของเห็ดนางฟ้า
นะฮะ ภูฐาน
ภูฐานวันนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ฮะ
นะเราเคยทำเห็ดหลากหลายแต่วันนี้เนี่ยวัตถุดิบที่เราเตรียมมาเนี่ยมีเฉพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วเห็ดฟาง เห็ดหูหนูเห็ดญี่ปุ่นที่เป็นต้นเล็กๆสีเทาๆดำๆก็มาทำได้หมดครับนะฮะเพราะเห็ดเนี่ยเป็นแหล่งของโปรตีนที่มาจาก
ได้หมด ครับ
พืชนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่
ครับ
อยากจะได้ พวกคอเลสเตอรอลต่ำหรือไม่มีคอเลสเตอรอลเลยอยากจะกินโปรตีนอย่างเดียวเห็ดละครับเหมาะสมแล้วนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแปรรูปเป็นแหนมเห็ดนะครับ
นั่นน่ะสิฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูหนังเห็ดวันนี้เขาเรียกว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับอาจารย์ผมเห็นด้านผมมีข้าวด้วย
ครับ วัตถุดิบจะมีเยอะกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับก็คือ
อีกนิดนึงใช่ไหมฮะ
นอกจากเราเห็นข้าวเห็นกระเทียมเห็น
ครับ พริก
พริกสดนะครับก็จะมีน้ำตาลทราย
ครับ น้ำตาลทราย
นะแล้วก็จะมีตัวฟอสเฟตอีกตัวหนึ่งฟอสเฟตเนี่ยทำไมเราต้องใช้นะครับฟอสเฟตเนี่ยจะเป็นตัวประสานให้ตัว
ครับ
ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ให้รวมตัวกันเป็นก้อน
อ๋อ
นะฮะ
นั่นน่ะสิฮะผมยังงงเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังมีหมูในตัวช่วย
ครับ
มันยังพอเหนียวเหนียวแกะออกมายังพอเป็นรูปเป็นร่างแต่บางครั้งถ้าเกิดเป็นเห็ดอย่างเดียวแกะออกมาอาจจะแผลออกมาได้
ครับ ครับใช่
อ๋อตัวนี้จะช่วยในการประสานให้อยู่ด้วยกัน
ครับ อัตราการใช้เนี่ยถ้าเราทำแหนมเห็ดสัก1 โลเนี่ยนะครับเราก็ใช้ไม่สมควรเกิน3 กรัมนะฮะถ้าใช้เกินกว่านั้นเนี่ยรสชาติมันจะไม่ค่อยดีนะรสชาติจะเฟื่อนๆกินแล้วเฟื่อนลิ้นนิดหน่อยนะครับ
ครับ อ๋อ ฮะ ครับเอาละฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกรรมวิธีในการทำเมนูเจ้าแหนมเห็ดกันครับ เอาละครับคราวนี้เราจะมาดูส่วนผสมของแหนมเห็ดกันบ้างครับอาจารย์ครับตรงนี้มีอะไรบ้างครับส่วนผสม
ครับ ครับเอาอย่างดอกเห็ดเนี่ยเราใช้ปริมาณ300 กรัม
ครับอันนี้นะฮะ
นะครับ ส่วนก้านดอกเนี่ยที่ใช้แทนหนังหมูเนี่ยเราใช้เพียง100 กรัมเท่านั้น
ครับ
นะครับส่วนผสมที่ตามมาก็คือตัวฟอสเฟตที่ว่าทำให้เหนียวนะครับที่ว่าทำให้เหนียวเราใช้2
ครับ
กรัมนะฮะ ตามมาด้วย ผงชูรส
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ 2.5 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายที่ช่วยปรุงรสก็
ครับ
2.5 กรัมเท่ากับชูรสนะครับ ส่วนเกลือนะครับเกลือเนี่ยเราใช้ 7.5 กรัมนะฮะแล้วก็ ส่วนที่ทำให้ แหนมเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับก็กระเทียม 40 กรัม
ครับ
นะฮะส่วนข้าวสุกใช้เพียง 15 กรัมเท่านั้นนะฮะอันนี้คือส่วนผสมที่ใช้สำหรับในการทำแหนมเห็ดและที่ขาดไม่ได้เลยในการชูรสให้แหนมเห็ดอร่อยนะครับหลังจากที่เป็นแหนมแล้วเนี่ยก็คือ
ครับ
พริกขี้หนูนะฮะพริกขี้หนูหรือพริกสวนพริกขี้หนูสวนนะฮะ
พริก ฮะ ครับ สรุปว่าเพิ่มมาแค่2อย่างเกลือกับผงชูรสนะฮะ
ครับ ครับ อย่างถ้าเราทำแหนมหมูเห็ดเนี่ย เกลือป่นเนี่ยเราหมักในเนื้อหมูแต่ถ้าเป็น
อ๋อหมักไปแล้วเรียบร้อย
หมักไปแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นแหนมเห็ดเนี่ยต้องแยก
ครับ
นะฮะแยกต่างหาก
เอาละฮะคราวนี้เราจะไปดูกรรมวิธีในการผลิตแหนมเห็ดกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับเราได้ทราบถึงวัตถุดิบส่วนผสมไปบ้างแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆพระเอกสุดคือเจ้าเห็ดนั่นเองครับอาจารย์ครับหลังจากที่เราได้เห็ดมาเป็นแบบนี้มีทั้งดอกแล้วก็ทางด้านของโคนเราจะเริ่มทำยังไงต่อครับอาจารย์ฮะ
ครับ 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 เมื่อเราได้เห็ดมาหนึ่งดอกนะครับฮะอย่างนี้เลยได้มาหนึ่งดอกคราวนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็นำมาหั่นนะฮะหั่นเอาดอก
แบบนี้นะฮะ ครับ อ๋อแยกดอก
นะ แยกดอกแยกก้านเลย
แยกก้านออกมาเป็นแบบนี้นะฮะสองอย่าง
นะครับ ครับแยกดอก แยกดอกแยกก้าน
ครับ
ทำไมเราต้องแยกนะครับเนื่องจากว่าดอกเห็ดเนี่ยเราจะใช้แทนเนื้อหมู
ครับ
เนื้อหมูเนี่ยเวลาเราจะทำแหนมเราก็ต้องไปบดถูกไหม ในขณะเดียวกัน เรามีหนังหมูอยู่หนังหมูเราต้องหั่นเป็นเส้น
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่จะมาแทนหนังหมูวันนี้คือก้านดอก
อ๋อครับ
นะฮะ ทำให้เป็นเส้นๆนะครับแต่เราจะทำยังไงล่ะถึงจะได้ออกมา
ฮะ ครับ
คราวนี้เราเริ่มที่จะ แยกแล้วแหละนะครับเราแยกก้านดอกกับดอกเห็ด
ครับ
นะฮะพอแยกเสร็จแล้วเรามาเริ่มที่ดอกเห็ดก่อนนะฮะดอกเห็ดเราก็เอาไปนึ่ง
ครับ
นะครับเอาไปนึ่งน้ำเดือดที่100 องศาเซลเซียสนะฮะ
ครับ
เป็นเวลา5 นาทีนะครับ
ฮะ
มาวางไว้ในอุณหภูมิห้องมันเย็นพอมันเย็นเสร็จแล้วคราวนี้เราก็นำไปบด
ครับ
นะเย็นเสร็จแล้วเราก็นำไปบดออกมามันยังมีน้ำอยู่
ครับ
นะฮะยังมีน้ำในดอกเห็ดอยู่ซึ่งถ้าน้ำในดอกเห็ดมีปริมาณเยอะ น้ำเนี่ยอาจจะเป็นตัว ทำให้เห็ดเนี่ยมันไม่ก่อตัวมันไม่เหนียวนะครับเนื่องจากว่าส่วนประกอบของน้ำมันเยอะเกินไป
ครับ
ดังนั้นเราก็คั้นน้ำออกโดยใช้ผ้าขาวบางคั้นออกให้แห้งเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างนี้ครับแหนมที่ได้ก็จะเป็นแหนมที่เสด็จน้ำไม่มีน้ำเยอะในแหนมนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
คราวนี้ดอกเห็ดก็พร้อมที่จะนำมาแปรรูปแล้วแต่ว่าก้านดอกล่ะก้านดอกก็เช่นเดียวกัน
ฮะ
เราเอาก้านดอกเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นย่อยนะครับอย่าง
ครับ
ในก้านดอก1อันเนี่ยเราก็ผ่า4ตามยาว
ครับ อืม
นะฮะจากนั้นก็ไป นึ่ง
ครับ
นะนึ่งที่น้ำเดือดอุณหภูมิ100 องศาเป็นเวลา5
ครับ
นาทีเช่นเดียวกัน
อ๋อ คือสังเกตได้ว่าเวลาก็จะมีผลเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ครับเวลานึ่งแล้วก็หลายๆคนคงจะงงครับคงจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่เอาเจ้าก้านหรือว่าโคนเนี่ยไปนึ่งผสมรวมกับทางด้านของดอกเลยครับอาจารย์
ครับ ครับถ้าเราทำร่วมกันก็ได้แต่ว่าเห็ดบางชนิดเนี่ยปริมาณน้ำในดอกมันสูง
ฮะ อืม
ถ้าเรานึ่งเป็นเวลานานไป
ครับ
มันก็จะเปื่อยในขณะที่ก้านดอกจะเหนียวกว่ามันก็จะไม่เปื่อยนะครับแต่ว่าดอกเห็ดเนี่ยปริมาณน้ำเยอะกว่าก็จะเปื่อยง่ายกว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยคุณสมบัติมันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าดังนั้น แยกในการนึ่งจะดีกว่านะครับแล้วก็หลังจากนึ่งก้านดอกเห็ดเสร็จแล้วเราก็ต้องคั้นน้ำให้สะเด็ดเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับดอกเห็ด
นะฮะอ่า ครับ อ่า
เราก็จะได้ทั้งก้านเห็ดและก็ดอกเห็ดพร้อมที่จะนำไปแปรรูปแหนมเห็ดแล้ว
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูกรรมวิธีในการแปรรูปแหนมเห็ดกันครับ
เริ่มต้นนะครับจากการใส่ดอกเห็ดนะฮะ จากนั้นนะครับตามไปด้วยก้านเห็ดทั้งสองอย่างเนี่ยเราคั้นน้ำออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ตามไปด้วยกระเทียมนะฮะ ข้าวสุกเกลือป่นนะครับตามมาด้วยฟอสเฟตน้ำตาลทรายนะฮะก็สุดท้ายเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อมนะครับเราก็ใส่ผงชูรสไปนิดหนึ่งซึ่งในการผสมเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีนะฮะ เห็ดแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็จะเหนียวเกาะตัวนะฮะเป็นก้อนนะครับก็ ใช้วิธีการนวดนะครับนวดให้เป็นก้อนนะครับสำหรับในการห่อ แหนมเห็ดนะครับเราก็จะห่อแบบแหนมตุ้มนะเหมือนแหนมหมูแหนมตุ้ม ห่อละ20 กรัมนะครับ20 กรัมนะครับซึ่งปริมาณก็พอคำพอดีนะครับขั้นตอนสำคัญในการห่อก็คือว่า ต้องรีดอากาศที่อยู่ที่ก้นถุงออกให้หมดนะครับ อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าอากาศมีในอากาศมีจุลินทรีย์ทั้งดีและไม่ดีนะครับถ้ามีจุลินทรีย์ไม่ดีปะปนอยู่ก็จะทำให้แหนมเราเนี่ยเน่าได้เพราะแหนมนี้จะมีความชื้นอยู่ด้วยซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยค่อนข้างจะชอบฉะนั้นนะครับต้อง รีดอากาศที่ก้นถุงออกให้หมดจากนั้นเราก็ใส่พริกขี้หนูนะครับใส่ลงไปสักนิดหนึ่งเพื่อใช้ในการชูรสเมื่อเราปรุงแหนมนะครับ สำหรับแหนมที่เราทำนะฮะก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 18-24 ชั่วโมง เพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยเข้าไป หมักตัว โปรตีนก็จะทำให้แหนมนี้เปรี้ยว ใช้ระยะเวลาประมาณ 18-24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติได้นะฮะ เนื่องจากว่าแหนมเห็ดเรา ปรุงสุกแล้วนะครับ สุกทั้ง ก้านดอกทั้งดอกเห็ดนะฮะแล้วก็วัตถุดิบอื่นสามารถที่จะรับประทานดิบได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้แหนมเห็ดนะครับก็อยู่ในมือผมแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นการแปรรูปมาจากทางด้านเห็ดนะฮะที่เขาบอกว่าหลายๆคนนั้นบางที่ก็ปลูกกันจนเยอะทีเดียวครับไปขายก็ขายไม่หมดบางครั้งก็เลยต้องมีการรีบรับประทานรีบขายภายในวันเดียวแต่ว่าวันนี้อาจารย์วิรัตนั้นเขามีทางออกให้เราก็คือนำมาแปรรูปแบบนี้ถามอาจารย์นิดนึงครับในส่วนของเห็ดเองเนี่ยเขามีประโยชน์ยังไงบ้างฮะ
ครับ เห็ดเนี่ยเป็นพืชที่ มีโปรตีนสูงนะครับ
ครับ
ไม่มีไขมัน ในเมื่อไม่มีไขมันก็ รับประทานไปก็ดีกับร่างกายนะฮะดีต่อสุขภาพ
ครับ
ฉะนั้นรับประทานเห็ดเยอะๆมากๆก็ไม่มีผลต่อร่างกายที่จะเป็นผลเสียนะครับ มีแต่เป็นผลดีและอย่างหนึ่งในตัวเห็ดเองมันก็มีสาร อาหารอะไรเยอะแยะนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ
ครับ นะฮะผู้ชมครับตอนนี้ใครก็ตามที่สนใจนะครับอยากจะลองทำรับประทานเองหรือแม้กระทั่งสร้างเป็นอาชีพอย่างนี้ติดต่อได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับให้ติดต่อมาที่สถานีวิจัยทับกวางนะครับ ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรายินดีเราพร้อมที่จะให้ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ให้กับผู้ประกอบการให้กับเกษตรกรหรือใครก็ได้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องการทำแหนมเห็ดนะครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของการเพิ่มมูลค่าในการแปรรูปนะครับให้กับเห็ดของเรานะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าจริงๆแล้วใช้ได้ทุกชนิดเกี่ยวกับเห็ดนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเห็ดหูหนูเห็ดฟางอะไรอย่างเดียวนะฮะวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์วิรัตสุมนเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมการแชร์เมนูเด็ดๆแบบนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปครับอาจารย์บอกว่าต้องแบ่งคนละเม็ดผมกะว่าจะอมกลับบ้านเลยแล้วกัน เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับนี่แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะครับที่ทางรายการของเราได้เลือกคัดสรรมานั่นก็คือเจ้าแหนมเห็ดนั่นเองครับรับประกันว่าชื่นชอบมากๆสำหรับใครก็ตามครับที่ทานมังสวิรัตินะครับรวมไปถึงอยากจะมีอาชีพเสริมก็ลองติดต่อสอบถามอาจารย์ท่านได้นะครับคุณผู้ชมครับเวลาของเราวันนี้หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมพบกันแบบนี้ได้ใหม่กับรายการเกษตรศาสตร์นำไทยวันนี้ผมและทีมงานเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ